เซ็งมันตาย ลูกขึ้นไต่ได้พี่วะ
ขึ้นช่วงไหนอะวะ
ฮะ
ป่าดอยยาต่อดอยยาเตียวตีขึ้นนั่น
ล่ะยางอดตอนนี้ พอยางก็ยึดยางกันไม่ได้ในดวน มีหน้า
อืม
มีหน้าก็ยึดเลยนะจ้ากลุ่มป้ามีหน้า เมซ่านั่นในยางขึ้นแล้วเลยเพราะว่าขึ้นราคา ขึ้นแต่ไม่ได้ไม่รู้อย่าไก่ตัดแล้วดู หมดหมดน้ำยางแล้ว แรงมากหมดปี หมดแรงเลย ตกจะได้ตัด พอแรงก็แรงเลย มันไม่เหมือน ไม่ออกคนนี้ พอน้ำยางสูงซึ่งมัน ยางมันไม่ใช่ออก จนไม่แต่ว่ายาง บ้านหนานุ่ง
อ๋อขนาดนู้น
กวาดอย่างแต่ว่าไม้ตุ้ง มีตุ้งเก็บ
ฮะน่ะ
อืม
ตุ้งน่ะ
อ๋อ ตุ้งหนานุ่งนะตุ้งนั้นก็เก็บได้แต่ว่า อยู่ตาวิท
อืม นี่วันนี้เลือดโลตะได
ตามเป็ดนี่นะไม่ไม่รู้เลยกว่าตามเป็ดวันนี้ไม่รู้ไม่ใกล้ที่เนี่ยนี่ไม่ได้
ซึ่งลงมากี่วันแล้วนี่
ลงกี่ลงทุกวันก็ลงจาก
เออลงวันสองบาทแต่ว่าแต่ว่าเสีย
เสีย แล้วก็มาเสียแล้ว เสียแล้วเสีย
เสียหลายวันอยู่
เสียสะ เออเสีย เสียลงอันนี้จ้างเป็ดจะไม่ใช่เสียเป็ดจ้างเป็ดตัวนี้
ตึงเลยแล้วลงเลยไหมนี่
ลงเลยไม่ไปเลยวันนี้ประกาศเหรอ
ไม่ใช่ได้ความเห็นมัน
ก็คือยังตัดไปได้จนอีกคิดสักกี่เดือนกันนั้น
มีหน้าเลยมีหน้าเออ สิ้นเดือนมีนาก็หน้ายึดเลย
อืมตรงนี้มันหรือมดหรอไหม
ต้องยึด อดเลยเลยยางไม่ใช่มีน้ำเดี๋ยวนี้ยางโปพุ่นแรงกับมด
อืม ตรงนี้ลงเรื่อยๆ
เออราคาก็ลงยางก็มดอด
อืม
นึกว่ายุดเลยวันนี้เราก็ตัด